Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something to eat.
สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency นะครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมช่อง Feecrypto นะครับผมช่องที่มาวิเคราะห์กราฟ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับผมแล้วก็ไม่ได้มาแนะนำให้เพื่อนๆเทรดตามนะครับผมผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะครับผม โอเคนะครับผม ก็เปิดมานี่ก็เขียวขจีนะครับเขียวปีแทบจะทุกช่องเลยนะครับผมเท่าที่เห็นนะครับผม บี ที ซี บวกมาที่ประมาณ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือยืนมาอยู่ที่ หกหมื่นหกพัน เลยนะครับผม สุดปังอลังการนะครับผม หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อย นะครับผมโคตรโหดเลยนะครับ Ethereum ก็ สี่พัน เลยนะครับผม เอ ดี เอ bnb โอ้โหเขียวแทบทุกตัวครับมีชิบะที่ยังแดงๆอยู่นะครับผมแล้วก็มีน้องดอทคอยที่วิเคราะห์ไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูตัว บี ที ซี กับน้อง Dogecoin กันนะครับผมว่ามันเป็นไปตามแผนที่ได้วางไว้ไหมแต่ก่อนอื่นเลยก็ประหลาดใจเหมือนกันนะครับผมว่าทำไมมันเขียวขนาดนี้เดี๋ยวลองไปหาดูข่าวนะครับผม อันนี้ก็ เหมือน Binance นะครับผมเขาจะบอกว่าแบบเดือนนี้มันจะเขียวเยอะอะไรทำนองนั้นนะครับผมอย่าง เนี่ยครับผมตอนนี้ก็เขียวเหมือนกันนะครับผม อ่าใครจะพิจารณาตามนี้ก็ได้นะครับผม ก็ เนี่ยครับโหมีคนทวีตนะครับผม เต็มไปหมดเลยนะครับผม To the moon นะครับผม อันนี้จะไปถอย เฟอร์รารี่หรือเปล่านะครับผมเอลซาวาดอร์นะครับผม <laughs> เนี่ยนะครับแต่ละคนก็โอ้โหคึกคักกันเลยทีเดียวนะครับผมตลาดกลับมาเขียวขจีนะครับผม อ่าเนี่ยครับผมอันนี้ก็ Extreme เลยนะครับผมที่แปดสิบสองเหมือนเดิมเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กราฟกันเลยดีกว่านะครับผม อ่ากราฟนี้ผมยังเขียนไว้อยู่เลยนะครับผมจากคลิปก่อนนะครับผมเนี่ยครับเป็นเส้นๆจากคลิปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราดูภาพใหญ่ดีกว่า นี่นะครับผมผมยังวงไว้อยู่เลยนะครับ ยึกยึกยืเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่ผมได้พูดไว้กันดีกว่าครับว่าผมพูดว่ายังไงบ้างนะครับ นี่นะครับผมมาที่ ช่องของผมนะครับผมแล้วก็ คลิปนี้นะครับผมผมบอกว่ามีสองกรณี
คืออ่ะขึ้นมา
ขึ้นมาแบบนี้นะครับผม
ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคล้ายๆแบบนี้นะครับผม อ่า แล้วก็พักตัวแบบนี้
พักตัวมาที่ หกหมื่นหกพัน โดยประมาณที่ผมได้ขีดไว้นะครับ
ไส้ลงมาลงมา
เนี่ยครับ
ค่อยขึ้นใหม่แบบนี้
ก็ขึ้นประมาณนี้
แล้วมาชนแบบนี้นะครับผม
อ่า
ชนแบบนี้ แล้วผม
เนี่ยครับผมที่ผมวงไว้นะครับผม ใกล้เคียงไหมครับผมก็ ไปดูกันเอาเองนะครับผม ที่ผมได้บอกไว้นะครับผมจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมฝากไปดูด้วยนะครับผมแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เรามาดูปัจจุบันครับเนี่ยครับ เหมือนไหมเอ่ย ก็ดูเองนะครับผม <laughs> ก็เนี่ยครับผมบอกว่าถ้าขึ้นมานะครับผมอาจจะต้องพักตัวหน่อยนะครับผมถึงจะเป็นเรื่องที่ดีที่ หกหมื่นหกพัน แบบที่ผมได้คิดไว้กับคลิปก่อนหน้าเลยนะครับผม แล้วทีนี้มันควรจะเป็นยังไงต่อนะครับผม สิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือ อยากให้มันอาจจะขึ้นอีกนิดหน่อยก็ได้นะครับ อืม เปลี่ยนสีก่อน อ่า ขึ้นอีกนิดหน่อยก็ได้นะครับผม แล้วก็พักตัวมาสักหน่อยนะครับผม อ่า เหมือนแบบนี้นะครับผม อ่า พักตัวแล้วก็ค่อยขึ้นอีก แล้วก็พักตัวอีกนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม จนไปถึงเป้าฟิโบเป้าแรกที่เราตั้งไว้นะครับผม ที่ราคาประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับผม เจ็ดหมื่นสองพัน หรืออะไรประมาณนี้นะครับผม ราวๆแล้วกันนะครับผม ไม่อยากพูดไว้เป๊ะมากนะครับผม เนี่ยนะครับ เป้าของเรานะครับผม แต่ผมไม่อยากให้แบบว่าไปตั้งเป้าไว้ไกลมากนะครับผม ก็อยากให้เป็นขั้นๆไปแล้วกันนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผม ไซด์เวย์ไปสักพักนะครับผม การไซด์เวย์ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผม จะได้พักเหนื่อยหน่อยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ที่ผมเห็นก็ประมาณนี้นะครับผม ก็กราฟก็เบรกขึ้นมาได้สวยแล้วนะครับผม แล้วก็ sideway ไปสักพักนะครับผม ใครยังไม่มีของก็รอมันพักตัวนะครับผม แล้วก็ sideway ออกข้างประมาณนี้นะครับ ออกข้างประมาณนี้แบบนี้ครับ เราค่อยเข้าซื้อจุดที่แท่งมันเบรกก็ได้นะครับผม ถึงจะปลอดภัยนะครับผม ก็ถ้ามันไม่หลุดตรงนี้ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับ บี ที ซี นะครับผม เพื่อเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของเราที่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดู บี ที ซี Dominance กันหน่อยนะครับ อ่า ก็เนี่ยครับ แท่งนี้นะครับผม ทำให้ บี ที ซี พุ่งขึ้นมานะครับผม แล้วเหมือนตอนนี้เงินอาจจะไหลเข้าออคอยบางตัวหรือเปล่า ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวไปดูน้อง Dogecoin กันต่อดีกว่านะครับผม ขึ้นมาเหมือนกัน อ่า เนี่ยครับ ที่ผมได้วงไว้ก่อนหน้านี้ ที่บอกว่าถ้ามันเบรกตรงนี้ไปได้นะครับผม พร้อมวอลลุ่มนะครับผม แล้วยืนไหว จะเป็นอะไรที่สวยงามมากครับผม เนี่ยผมได้วาดไว้ว่ามันจะ sideway ขึ้นมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อ่า เนี่ยก็อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิด เอ่อ เอ่อ พอร์ตที่ผมเทรดไว้ให้ดูแล้วกันนะครับผม เป็นเงินเล็กๆน้อยๆที่ผม อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมได้เทรดไว้นะครับผม ผมก็ไม่บอกแล้วกันว่าเป็นตัวไหนครับผม เพราะว่าผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับผม ก็มีอีก เอ่อ ตัวหนึ่งนะครับ เอ่อ พอร์ต พอร์ต อีกพอร์ตหนึ่งนะครับ มันเป็นพอร์ตเล็กๆนะครับผม เงินผมไม่เยอะมากนะครับผม ผมเทรดที่ เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็นั่นแหละครับ ผมไม่ได้แนะนำการลงทุนนะครับ ผมเป็นเพียงการวิเคราะห์กราฟส่วนตัวนะครับผม ใครอยากให้วิเคราะห์เหรียญไหน หรือผมวิเคราะห์ถูกวิเคราะห์ผิดยังไงก็ ยังไงฝากแนะนำแล้วก็คอมเมนต์ไว้ ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับผม ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม เราเจอกันใหม่ครับ